สวัสดีครับคุณผู้ชม อีกแล้วนะครับสำหรับ แอร์ ออโต้ GE ลูกค้าเพิ่งมาส่งรถเมื่อกี้สองทุ่มกว่า เดี๋ยวคืนนี้ว่าจะลุยแกะด้านหน้าแกะอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวจะ ประกอบ หรือพรุ่งนี้น่าจะน่าจะไปได้ส่วนหนึ่งครับ เดี๋ยวมีงานอื่นๆที่จะต้องแก้ด้วย คือที่เนี้ยอะไรที่มันเป็นแบบกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆที่แก้ได้ ผมก็แก้ให้ฟรีนะไม่ไม่ได้ไม่ได้จะต้องมานั่งคิดเงินอะไรพวกเนี้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางร้านจะจะไม่เคยทำแบบนั้น อะไรที่ช่วยได้ช่วยให้ครับ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวขอติดตามนะครับว่ามันจะจบไง อ่ะทุกคน คันนี้ลูกค้าเขาเอ่อจะเอาเป็นจอไฮบริดนะครับ สีฟ้ากรอบโครเมียม ซึ่งผมก็มีของพอสมควรเหมือนกันนะครับ ลองดูว่าของผมเยอะแค่ไหน ผมกล้าพูดเลย เยอะที่สุดในประเทศ เอาดู เยอะไหม จอส้ม จอฟ้า จอฟ้าขอบดำ ขอบโครเมียม ไม่มีหมดอะ เยอะจริง คือผมกล้าเก็บของไง นะ ผมกล้าผมมากล้าเก็บของ เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าทุกคนมันต้องได้ใช้ ยิ่งตอนนี้หน้าร้อนด้วย ก็ เยอะแหละ คอยดูแล้วกันว่า งานผมเป็นยังไง ติดตามคลิปผมเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะทำต่อเนื่องเรื่อยๆครับ จะให้ดูว่าแต่ละคันเขาทำอะไรไปบ้าง นะครับ สวัสดีครับทุกคน อ่ะ ชั่วโมงกว่าๆรื้อเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับ รื้อกันชนหน้า รื้อคอนโซล รื้ออะไรหมดแล้ว เฮ้ย เหนื่อย ทำงานกับความมืดไม่ได้ต่อไฟเข้ามานะ เดี๋ยวดูครับ อ่ะ สภาพนี้ตอน ตอนมานะ เนี่ยให้ดูกัน เนี่ยตอนมาสภาพนี้ ไฟฉายจากโทรศัพท์เนี่ยจะส่องให้ดูเลย ว้าว กังเลยอ่ะ เนี่ยข้างนงข้างในอ่ะ เละเทะ อ่ะ ดูภายใน เนี่ย โอ้ย ถอดคอนโซลออกไปหมดแล้ว เห็นไหม นี่ครับ สภาพตอนมานะ มาตอนสองทุ่ม ตอนเนี้ยประมาณเกือบสี่ทุ่ม ก็ รื้อได้ขนาดนี้แล้วครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า มาต่อว่าจะต้องทำอะไรยังไงอีกบ้างครับ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อ อ่ะ ครับผม ตอนนี้ยกคานออกหมดแล้ว เดี๋ยว ให้ดูนะครับว่าสภาพตู้แอร์เดิมที่มากับรถอะเราใช้ระยะเวลาในการใช้งานเนี่ยนานๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง ให้ชมครับ อ่ะ อันนี้คือตอนมานะ เห็นปะ สภาพเนี้ย เน่าเลยเห็นไหม สิ่งพวกนี้มันอยู่ในรถคุณนะ ก็หมายความว่า ทุกวันที่คุณขับรถ คุณก็จะสูดไอ้พวกนี้เข้าไป ในร่างกาย เห็นไหม ดังนั้นนะครับ ถ้าคิดจะทำแอร์ หาที่ทำดีๆ หรือว่าถ้าที่ทำแอร์ของคุณมัน ช่วย งานไม่ดีไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนก็มาที่เราครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ พรุ่งนี้มาดูต่อนะครับว่าขึ้นคอนโซลไปแล้วมันจะเป็นยังไง โอเค อ่ะ ยก ตัวแอร์เสร็จหมดแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นมาก็เดี๋ยวจะเป่าฝุ่นทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนประกอบเดี๋ยวมาดูภาพตอนที่ยกตู้แอร์ออกนะว่ามันโล่งแค่ไหน นี่ งานกลางคืนนะครับก็ จะมืดๆหน่อย อ่า นี่นะครับ ออกมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูว่าสภาพมันเป็นยังไงบ้าง อ่ะ โอเคนะครับ คืนนี้แค่นี้ก่อนฝันดี อ่ะมาครับต่อจากเมื่อคืนก็วันนี้เช้าตื่นมาก็เคลียร์งานรถคันนี้นะครับคือเอ่อไฟหน้า หมองมากก็ส่งไปให้ ร้านเขาทำนะครับแล้วก็กลับมาบ้านก็ทำ เอ่อความสะอาดพวกคอนโซล เหมือนเดิม เอาให้มันเอี่ยมๆครับ แล้วก็ล้างด้วยวิธีนี้ พวกคราบต่างๆที่อยู่ข้างใน ท่อองค์ท่อแอร์อะไรพวกเนี้ย ใส่เข้าไป ใส่เข้าปุ๊บยัดไปช่องแอร์นะครับพวกฝุ่นฝุ่นอะไรพวกนี้มันจะได้ออกให้หมดยัดเข้าไป อ้าว เสร็จแล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาดด้วยการ ขัดครับ เสร็จจาก พอเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บเราก็ใช้แปรง เอ่อทำความสะอาด นะครับ อ่ะเดี๋ยวผม จะจะขอ ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปทำความสะอาดพวกนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็เสร็จปุ๊บเราก็จะมา ช่วงสักอีกสักไม่เกินชั่วโมงจะมาทำอันนี้ครับ ชุดใส่ไฟ อ่าโอเค อ่ะล้างเสร็จหมดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวรออ่าเป่าลมเป่าเช็ดทำความสะอาดไปพวกนี้นะครับ อ่าอันนี้ คอนโซลเนี่ย ล้างเกลี้ยงๆ เดี๋ยวรอขึ้นไปเป่าทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งครับ ส่วนไอ้พวกนี้ก็ล้างหมดแล้วเหมือนกัน ล้างสะอาดสะอาดครับ คือ คอนเซปต์ที่เราทำเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ร้านจะทำให้แบบ ให้มันเหมือนรถใหม่ครับ ท่านที่มี ลูกเด็กเล็กแดงอะไรตามแต่คือจะได้สูดอากาศ เข้าปอดแบบโล่งๆหน่อย ไม่ใช่ดมแต่ฝุ่นอยู่งั้น <laughs> บางทีมันก็ไม่ไหว นะครับก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ถามโดยตรงได้ในเพจเลยที่ Facebook ส่วนตัวโอเล่อโลฮาได้เลยนะครับ เจอกัน อ่ะเดี๋ยวให้ชมของดีนะครับ ที่เติมน้ำไปในระบบ แล้ว เอ่อไม่ได้ใส่น้ำยาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวให้ดู เห็นไหม อ่าดูนะดูสีน้ำนะครับ ดูใกล้ๆหน่อย เห็นไหม เห็นสีน้ำไหมครับ นี่แหละสีน้ำที่มันมีสนิมอยู่ข้างในเดี๋ยวจะไล่น้ำที่มันเป็นสนิมออกให้หมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำยาของแท้เข้าไป อันนี้ครับวะนี่นี่ เห็นไหมสีสนิมเลยอะ ระวังนะครับเวลาเติมน้ำอะ เวลาเติมน้ำเนี่ยดูดีๆนะครับเพราะว่า มันส่งผลหลายอย่างกับเครื่องยนต์นะ ก็ระวังหน่อยเดี๋ยวเคสนี้เดี๋ยวผมแก้ไปให้ก่อนแล้วกัน ครับผมเราติดตามนะ จากเมื่อกี้คุณผู้ชม ไล่น้ำ ที่มันเป็นคราบสนิมคราบตะกันในระบบออกแล้วนะครับ ทีนี้ ถ่ายน้ำทิ้งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาไล่ เอาลมเนี่ยเป่าดันให้ให้น้ำที่มันอยู่ในข้างในเนี่ยออกให้ได้เยอะที่สุดนะ เดี๋ยวให้ดูวิธี นี่ครับผมดันอย่างนี้เลย เนี่ยผมก็ดันออกให้ให้มันเหลือน้ำในระบบอ่ะที่เป็นน้ำล้างเนี่ยเอาออกให้ได้มากที่สุดครับให้มันแห้งที่สุดก่อนที่จะใส่น้ำยาเข้าไปเพราะว่าน้ำยาเนี่ยคือถ้ามันเพียวได้มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีเดี๋ยวพอเป่าแล้วผมก็จะทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งให้น้ำมันไหลจากข้างบนลงไปข้างล่างอีกแล้วก็เดี๋ยวผมจะน้ำมาไล่เป่าอีกทีหนึ่งครับ อ่าแล้วก็รอดูตอนเสร็จ อ่ะทุกคนพอไล่น้ำแห้งเสร็จหมดแล้วนะครับเอาเราเติมน้ำยาแล้วน้ำยาหม้อน้ำเนี่ย อ่ะดูของผมนะผมใช้ของศูนย์ฮอนด้าเลย ไม่ต้องคิดมากนี่เลย ไททู จบจบนี่ของใหม่ฝายังซีลอยู่นะ ใส่เลย ทำงานง่ายๆครับ ขอให้มันละเอียดละเอียดหน่อย อย่างที่บอกอะระวังนะ ไปเจอที่อื่นเขาเติมใช้เวลาใส่ฮีเตอร์แล้วไปเติมน้ำยาอะไรก็ไม่รู้มา มันจะเป็นอย่างเงี้ย ต้องมานั่งไล่ดีนะมันยังไม่ผุ แต่อันนี้ก็มีอาการแล้วนะครับ สนิมเริ่มขึ้นภายในหม้อน้ำภายในระบบน้ำแล้วนะ แต่ตอนนี้คือผมไล่ออกไปหมดแล้ว เดี๋ยว ถอดพวกเอ่อ หม้อพักน้ำอะ มาทำความสะอาดด้วยครับ สักครู่นะ เทไปเลย อ่ะงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเทถ่ายน้ำมันน้ำหม้อน้ำให้มันเรียบร้อยก่อนครับ เติมให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวผมให้ดูอ๋อก่อนอื่นให้ดูสภาพ อันนี้เลย อะไรนะ ภายในห้องเครื่องที่ล้างแล้วเรียบร้อยนะครับ จากเมื่อคืนเนี่ย ที่มา จากเมื่อคืนนะครับที่มา ที่มาหาผมตอนสองทุ่มอะสภาพภายในห้องเครื่องนี่อย่างกังเลย ดูตอนนี้ อ่า ดูนะครับ เห็นไหม สะอาดทุกจุด เยี่ยมเลี่ยมเลยครับ ทำให้ดูนะครับว่า ทำงานละเอียดละเอียดแต่ต้องอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวผมไปถ่ายน้ำน้ำหม้อน้ำให้มาเสร็จกันครับ เดี๋ยวกลับมาดูต่อ อ่ะอีกรอบครับทุกคน กับ ตัว โฟมยางรองรองเอ่อการกลิ่นเข้ารถนะครับ อันนี้ จากเดิมที่อยู่กับรถนะ เอ่อที่มากับตู้ญี่ปุ่นนะครับ ที่เขาแกะออกมาเนี่ย มันจะสภาพแบบเนี้ย เนี่ยดูใกล้ๆ เนี่ย มันจะยุบลงนะครับ แต่ร้านเราอ่ะเปลี่ยนให้ใหม่ เนี่ย ของเดิมมันจะเกาะอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะเกาะบนเนี้ยครับ แปะไว้อยู่อย่างเงี้ย เวลาเอา เอ่อ ตัวดักลมเข้ามันมาประกบนะครับ มันจะเหลือช่องว่าง ดังนั้นร้านเราถอดทิ้ง เปลี่ยนใหม่ นี่ ของใหม่ เบิกใหม่ จบสุด นะครับ เดี๋ยวแปะแล้วก็เอาตู้ขึ้นแล้วครับ เจอกัน อ่ะแปะเสร็จเรียบร้อยจะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ย ขอบอันเนี้ยใหม่ เวลาใส่ ตัวช่องลมช่องลมนะครับ มันก็จะพอดี นี่ อันนี้นะครับ เวลาประกบกับช่องลมไปเนี่ย เนี่ยระยะมันจะพอดี <coughs> เรียบร้อย ตู้เตอร์ล้างสะอาดกริบ ดูข้างใน เห็นไหม อ่าเนี่ยครับทำความสะอาดเรียบร้อย พร้อมขึ้น โอเคเดี๋ยวผมไปทำงานต่อ อ่ะ เสร็จแล้วครับสำหรับแก๊ส GE แอร์ ออโต้ จอสีฟ้าให้เข้ากับรถนะครับ รถคันนี้ก็ทำไฮบริดมาทั้งคัน ให้ดูภายนอกรถก่อน นี่ยังไม่ได้ล้างนะ อ่ะ เราดู อ่านี่นะครับ เขาทำไฮบริดมานะ ไปดูจอข้างใน เราจะไม่ได้ล้างนะบอกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวจะล้างแล้วส่งลูกค้าเดี๋ยวจะมาเอาแล้วครับ <coughs> นี่เลย โคตรร้อนอ่ะ วันนี้ร้อน พอๆกับเมื่อวานเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ จอเนี่ยจอสีฟ้า เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวส่งไปล้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะเทสระบบ อ่า เปิดแอร์ก่อนเลยครับ โอ้ พระเจ้า สวรรค์ชัดๆ อ่า ลมครับ เร่งอุณหภูมิ อันนี้เปิดปิดคอมแอร์รู้กันแล้วนะ อันนี้โหมดเลือก เอ่อ การเป่าของช่องลม เนี่ยส่องเท้าด้วยตรงหน้าด้วย อะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็ใช้เป็นมาใส่เหอะ เดี๋ยวผมใส่ให้ เอาเนียนๆเลย เนี่ยประกอบแบบไม่มีเพเยอสักชิ้นนะครับ ประสบการณ์หมื่นกว่าคัน เนี่ยทำแบบดูนะ กิ๊บกิ๊บ อ่ะ พอละดูแค่นี้ให้รู้ว่าเอ่อใส่แอร์ออโต้ครับ แล้วมันก็จะเย็นสบายมาก เนี่ยตอนนี้อากาศดีมากเลยในรถ รอดูนะครับ เดี๋ยวผมล้างรถเสร็จแล้วส่งลูกค้า วันนี้แหละ จ้ะ อ่ะทีนี้มาดูรอบรถกันครับว่า เป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ทำกับผม ให้ดูนะ อ่ะตรงนี้ นี่ ดูให้รอบ นี่นี่ รถคันนี้ทำกับผมตั้งแต่สมัยมีท่อในขายอะ ท่อเกดดี้เนี่ย เห็นไหม เนี่ยตั้งแต่ท่อเกดดี้ผมขายแรกๆรถคันนี้ที่ทำกับผมอะ อ่ะทีนี้มาดู ภายนงภายใน อ่า เลี่ยมเลยเห็นไหม เนี่ยครับ นี่คือการประกอบของ งานผมที่ร้าน JDMproshop นะครับ อ่า ดูคร่าวๆก็พอ ไปดูในห้องเครื่อง เดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหม เนียนกริบ อ่ามันรถใหม่เลยปะล่ะ นี่ครับ นี่แหละ จุดขายของผม สำหรับ ลูกค้านะครับ ที่สนใจทำอ่ะคือผมจะทำแบบนี้กับทุกคัน ไม่ใช่ทำแค่เฉพาะคันที่โปรโมท ไม่ไม่ใช่ครับผมทำทุกคันจริงๆคนที่ทำกับผมไปเขาก็จะรู้ดีว่าผมจะทำแบบนี้ตลอด นะครับ รักรักษาคุณภาพไว้ครับ รักษาคุณภาพไว้ให้เอ่อเป็นอย่างเงี้ยต่อไปดีแล้ว สำหรับ ร้านอื่นที่ เอ่ออยากจะทำแบบผมนะครับเชิญเชิญสร้างมาตรฐานให้มันดีไปมากกว่านี้ครับผมยินดีเลย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันตอนส่งรถอีกรอบ ถึงเวลาลูกค้ารับรถแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อย เนี่ยตรวจลูกค้าตรวจสภาพรถเรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยว ตัดคลิปให้ดูครับว่ามันทำอะไรไปบ้าง ทำเสร็จแล้วก็ เอ่อเรียบร้อยแบบนี้ครับลูกค้า happy แล้วก็เดี๋ยวถ้า ท่านใดสนใจก็อย่าลืมครับ JDMproshop เหมือนเดิม ทำได้หมดแหละมาเถอะ อ่าครับปิดคลิปนะครับก็ได้เวลาส่งลูกค้ากลับบ้านแล้ว เนี่ยนะครับ ให้ลูกค้าไปได้แล้วครับขอบคุณครับ ไป เจอกันใหม่นะครับกับคลิปหน้า แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับช่อง YouTube ของผม ผมทำ YouTube เพื่อให้ทุกคนเห็นว่า แจ๊สแต่งอะไรได้บ้างครับ แล้วก็ที่ผมก็มีทุกชิ้นเหมือนกัน นะครับถ้าหากว่าสนใจ อันไหนก็ติดต่อทางทางเพจโดยตรงก็ได้ครับ JDMproshop หรือเข้ามาที่ Facebook ส่วนตัวโอเล่อโลฮาได้เลยครับ โอเค บ๊ายบาย เจอกัน